ค่ะทุกคนค่ะถึงแล้วแฮร์รี่ลงเลยครับลูกมา หนูจะไปดูอะไรก่อนหนูบอกว่าหนู
Cows.
จะไปดู cow ก่อนเหรอโอ
And
้
then it's chickens.
อันนั้น chicken อันนั้นอะไรอีก
And then dogs.
Dogs ไม่ต้องดูได้บ้างหรอก dog สองตัว
ดูลำไยไปเก็บลำไยกินไป
มันไปนอนตรงไหนแล้ว ใช่ไหมไปเก็บผลไม้ใช่ไหมลุงมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันนะคะ
โอ
ทุกคนค่ะ
้
ว่าในสวนเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ
นี่เห็นไหม
เออเนาะ ค่ะ เมื่อกี้ขับรถมาเจอพี่สาวสวนทางกันเมื่อกี้ไปบอกหลานให้มาขนของเนาะ ไปขายของที่ตลาดนะคะ ถ้ามีเวลาเนี่ยเดี๋ยวคุณแม่จะพาทุกคนไปขายของที่ตลาดนะคะ กับคุณยายนะคะ กับคุณยายกับคุณแม่ของคุณแม่เนาะค่ะ เดี๋ยวแต่ว่าตอนนี้เราไปดูในสวนก่อนดีกว่าเนาะตอนนี้เมษาเนี่ยอะไรๆมันก็แล้งนะคะ อากาศแบบแห้งแล้งมากเลยค่ะ ทุกคนร้อนมากนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยจะพาทุกคนมา จะปวงกรองด้วยนะคะ จะปวงกรองหมายถึงอะไรนะคะ แหย่ไข่มดแดงเนาะทุกคน ตามคุณแม่ไปเลยค่ะทุกคนไปค่ะ